ทางออกสองทางออกสาม สถานี MRT สีเหลือง รถไฟฟ้าสายสีเขียวสุขุมวิท ทางออกที่สาม คลิปนี้จะมาบอกเพื่อนๆว่าถ้า เพื่อนๆมา MRT สีเหลืองนะครับ เดินออกมาทางออกแล้วนะครับ เพื่อนๆจะไปอิมพีเรียลสำโรงนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำยังไงครับตามอะไรครับ นี่ครับให้เพื่อนๆเดินมาถึงตรงสามแยกนะครับจากสกายวอล์ก ก็จะเห็นป้ายนี้นะครับ เราจะไปทางขวามือ และนี่ก็คือถนน สุขุมวิท ป้ายตรงนี้จะบอกถึงจุดที่ เรา สีเหลืองไปต่อเขียวนะครับนี่เป็นสีเหลือง และนี้นะครับ ป้ายนี้นะครับจะเป็นสีเขียว นั้นเราเข้าเขตของสีเขียวแล้ว นี่ครับสีเขียว ข้างในเราสามารถที่จะไปซื้อตั๋วได้ นี่นะครับเป็นจุดที่ซื้อตั๋ว กับเจ้าหน้าที่ครับหรือจะซื้อกับ ตู้ก็ได้ครับบริเวณนี้มีทั้งหยอดเหรียญแล้วก็ตู้ที่ใช้แบงค์ได้ แล้วก็เส้นทางรถไฟนะครับ สำโรงก็คืออยู่ตรงนี้ นี่นะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะไปอิมพีเรียล จะเดินไปบอกเจ้าหน้าที่เขาเลยว่า เราจะไปอิมพีเรียล จะบอก
สวัสดีค่ะ
ไปอิมพีเรียลครับ ขอบคุณครับ
ที่เคาน์เตอร์
ครับเราไปขอ บัตรเขาไปอิมพีเรียลนะครับ เราก็แตะเข้า แต่เข้าแล้วเราก็ไปทางออกที่หนึ่งนะครับที่จะไปอิมพีเรียลได้ นะครับเดินตามน้องๆเพื่อนๆเข้าไปครับทางนู้นครับต่อที่หนึ่ง เราก็สอดบัตร เราก็ออกได้นะครับทางออกที่หนึ่งอันนี้ นี่นะครับตอนที่หนึ่งที่สอง เรียกป้ายทางออกหนึ่งนะครับอิมพีเรียลนะ เมื่อออกตอนที่หนึ่งมาครับจะเห็น ถนนสุขุมวิทนี่แล้วก็สกายวอล์กที่เราจะเดินตรงไปอิมพีเรียล ครับเดินมาเรื่อยๆนะครับดูวิว ข้างล่างไปด้วยครับแล้วก็ในสกายวอล์กไปด้วย นะครับเราเดินมา สักแป๊บเดียวครับ สามสี่ นาทีนะครับก็จะเห็น นี่นะครับมองไปข้างหน้าที่เห็นนั่นคือ อิมพีเรียลเวิลด์ นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตลาดสำโรงสำโรงเซ็นเตอร์ ไปกันต่อครับ ถึงจุดนี้ให้ดูตลาดกันเต็มๆนะครับ นี่ครับสำโรงเซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็ อิมพีเรียลเวิลด์ นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็พลบค่ำมีแสงสีแสงไฟมาประดับเพื่อความสวยงามนะครับ ครับเราเข้ามาอยู่ตรงหน้า อิมพีเรียลเวิลด์ แล้วนะครับตอนนี้ก็ให้ดู บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่สกายวอล์กแล้วก็เดินไปทางซ้ายมือ นี่ครับเพื่อนๆมาถึงแล้วนะครับ อิมพีเรียลเวิลด์ ครับก็เป็นว่าเราใช้เวลาประมาณ ห้านาทีนะ ก็มาถึง อิมพีเรียลเวิลด์ นี่